ฮัลโหล สวัสดีเจ้า กราบสวัสดี FC น้องจินดา จ๋อมตอง กู้คนกู้ท่านนะเจ้า วันนี้ <laughs> บ่ฮ้องว่าใด แต่ว่าวันซืนนี่เป๋นภาพสาธิตอี้เนาะ วันนี้นี่ตักแต๊ๆ เด้อ ตักน้ำบ่อนะเจ้า แล้วก็ <clears throat> น้ำทุ่งของเฮา โอ้ <laughs> เปลี่ยนเป๋นน้ำคูไปแล้ว <laughs> ถ้าจ๋อมตองก็อู้สำเนียงจ๋อมตองก็น้ำคูเนี่ย มันคว่ำเนี่ย สุมาเต๊อะ คว่ำใส่เกิบ คว่ำใส่หลังตี๋น แล้วก็เอาหดอันสะก็ ต้นไม้ ต้นโกสน ต้นอันนั้น <coughs> ตี้มันอยู่ข้างน้ำบ่อหั้นเหียเลยนะเจ้า เนาะ เนี่ย ยังมีอยู่เด้อ บ้านน้องจินดานะ น้ำบ่อนะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าใด บ่ค่อยเลิกเต้าใดนะเจ้า เพราะว่าส่วนมากบ่าเดี่ยวเปิ้นใจ๊น้ำประปากั๋นเนาะ น้ำมันก็เลยมีนักนะเจ้า บ่ค่อยเลิกเต้าใดก็เลยตักง่ายหน้อยเอกอะ อันนี้รอบตี้สอง เออ แป๊ดไปตังใดมันก็บ่ขึ้น <laughs> ได้ขึ้นมาหน่อยเดียวนะเจ้า เออ นี่ละเอามาหื้อผ่อเนาะ ตักจ้างอยู่ สาวจ้างอยู่นะเจ้า จะใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะเจ้า ขอบพระคุณที่เข้ามาดูคลิป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขกู้คนกู้ท่าน สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย